เม็ดครับเอาครับจะย่อลงมาได้หรือเปล่าครับ ต้องให้กำลังใจเยอะๆครับผลงานของเพชรเมืองชนสุดสาครมวยไทย บุกถึงหลานแล้วครับ4 เจนแล้วนะครับ
ชิงเตะซ้ายก่อนเลยครับเพชรเมืองชนครับ
แม่โกรกผมสีทองมาเลยครับ
แม่มุมนี้นี่ถือว่าเห็นได้ชัดครับ ความสูงเกบี้เปเรล่านี่สูงกว่าเยอะเลยครับ และเป็นแบบสูงเป็นมวยซะด้วยนะครับเปเรล่า
ครับ เดี๋ยวดูว่าจะเตะให้ยุบให้ย่อได้หรือเปล่า
แม่ค่อยๆเดินสืบเข้ามาครับใช้ความยาวความใหญ่ โอ้โหกระโดดฟันศอกครับตรงนี้วืด
<laughs> ไม่ถึงครับ เพชรเมืองชนสั้นกว่าเยอะเลยครับ19 เซนครับมา ย่อลงไปเจาะครับพยายามจะกดดันครับเตะพับนอกเตะพับในไปเรื่อยครับ เพชรเมืองชน แม่ชลบุรีนี่นักมวยเก่งๆเยอะนะครับมีทุกยุคสมัยเลยครับ หนึ่งในนั้นก็คือสามารถพยัคฆ์อรุณครับบางละมุงชลบุรีครับแม่
เอ้าอุ้ย ซ้ายยังไม่ถึงนะครับเพชรเมืองชนครับแต่ก็พยายามอยู่ครับ ทีมงานก็ลุ้นให้ออกซ้ายแหละครับ แต่ว่าต้องจับจังหวะดีๆ ออกมือออกหลุดไปนี่มีสิทธิ์โดนสวนครับ
นู่นครับด้านล่างนั้นสุดสาครครับมาเชียร์ น้องที่ค่ายเลยนะครับ นักมวยในค่ายนะครับ บล็อกเอาไว้บล็อกเอาไว้ไม่รีบครับดูครับ เพชรเมืองชนเจาะล่างเอาแล้วครับ นั่นแหละครับมาแล้วครับสุดสาคร
เตะหลุดครับไปเลยล่า แหมนิ่งจริงๆครับวันนี้ครับเพชรเมืองชนครับไม่ตกใจครับที่อ้าวโดนบัดซ้ายครับลูกนี้ครับไปเลยล่า
โอ้ โหนี่ครับ
เข้าผิดจังหวะครับ
นี่แหละครับ เรื่องของกำปั้นครับโดนนับเลยครับ การจับจังหวะการสร้างจังหวะนี่เป็นสิ่งสำคัญครับ
แม่น่าจะต้องระวังกันหน่อยเลยครับสำหรับเปเรล่าครับแม้ว่าจะได้เปรียบช่วงชกแต่ว่าถ้าหลุดถ้าหลวมนี่ โดนทีเด็ดของเพชรเมืองชนได้ครับ นี่นะครับโอ้โหแข้งซ้ายต่อยซ้ายมาเร็วเลยครับ
สตาฟเทรนเนอร์พี่เลี้ยงของภูเก็ตไฟท์คลับนี่เสียงแกดังดีเหลือเกินครับ ครับพยายามกระตุ้นครับนักมวยนี่ต้องสอนแบบแม่ออกลีลาครับ หูอื้อตาลายครับ เสียงเชียร์มันดังเอาครับขยับแล้วครับ ไปเลยนะ
แม่จังหวะทิ้งซ้ายมาหมอนี่ทำได้ดีนะครับ เพชรเมืองชน
พอได้นับก็ผ่อนคลายลงไปนิดนะครับแต่ว่าประมาทไม่ได้ครับหนึ่งนับแค่หนึ่งแต้มเท่านั้น ครับให้ปาเรร่าไล่มาครับดึงถอยหลังไม่เป็นไรนะครับ
ป้องกันตัวดีครับเพชรเมืองชนครับวงใน แข้งซ้ายดีดครับโอ้โหคืนด้วยขวา
เตะปลามเตะขู่ไว้ก่อนครับ ได้ระยะก็ต้องเตะครับนี่ครับ บังยังไงก็ต้องเตะครับ
แต่ก็ยังไม่กล้าออกนะครับกลัวโดนซ้ายสวนครับเปเรล่า วงในก็ยังป้องกันตัวได้ดีครับ เข้ามาครับซ้ายไปก่อน
แล้วไม่ถอยด้วยครับทางด้านของเพชรเมืองชน ปักหลักแล้วซ้ายเอาละครับ
โอ้โหหมัดขวา
โดนเหมือนกันครับโดนเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นปลายๆครับ
เสียงดังเปาะเลยครับ
หวาดเสียวครับหวาดเสียวเลยครับแบบนี้ครับ
แม่ต่อยได้ลุ้นเลยครับวันนี้ทั้งคู่ ใครพลาดก็เป็นโดนเลยครับ
ซ้ายเข้าจิ้มซ้ายครับเอาครับ มาเป็นชุดเหมือนกันครับเพชรเมืองชน
แหมมาแบบ appetizer ยันของหวานเลยครับ ชุดนี้ ขยับต่อยขวาไม่โดนครับเปเรล่าแต่รูปเกมนี้ต่อยกันสนุกครับ
หลุดออกไปนอกเชือกครับ
อย่างดีดแข้งสวยครับดูครับเปเรล่า สายไปถึงโอ้โหหมัดขวาครับต้องระวังครับ แม่ตอนนี้ฮึดบวกฮึดสู้เลยครับ ขยับเข้าไปครับวางแข้งซ้าย เพชรเมืองชน
แม่กองเชียร์กับกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดสลบเลยครับทีมงานของสุดสาครมวยไทย
แม่ประเภทหัวใจใหญ่กว่ากำปั้นจริงๆครับเพชรเมืองชน ไม่มีกลัวเลยครับแม้ว่ารูปร่างจะเสียเปรียบ
ครับท่องไว้ในใจครับตัวใหญ่เตะไม่พลาดครับ ถอยได้ระยะแล้วก็ก้าวโอ้
โอ้โห หลับสิครับแบบนี้
หลับเลยครับ โอ้โหไม่ต้องนับแล้วครับแบบนี้ครับมาเลยครับพี่หมอ โอ้โหดึงจิ้มทีเดียวครับ ร่วงเป็นนกปีกหักไปแล้ว
โอ้โหมาถูกที่ถูกเวลาครับหมัดนี้ของเพชรเมืองชนสุสาครมวยไทยครับ เดี๋ยวต้องไปดูไฮไลท์อีกทีหนึ่งครับ โอ้โหแล้วเปเรล่านี่ดูเหมือนว่าจะหลวมด้วยนะครับคืออยากจะเอาคืนเลยครับ เพราะว่าโดนไปแล้วหนึ่งนับ กลายเป็นหลับยาวไปเลยครับ
ฟื้นแล้วครับไม่ต้องห่วงครับนอนให้สติมันคืนฟื้นคืนนิดเดียวครับ ทางด้านของเพชรเมืองชนก็เข้ามาขอโทษเปเรล่าแล้วครับ โอ้โหดูอีกทีครับเกิดอะไรขึ้นครับนี่ครับพลาดนิดเดียวจริงๆโอ้โหดูครับ ดูท่าหล่นครับ ยางกันฟันมีกระเด็นออกจากปากดึงนะครับจิ้มเปี้ยงเข้าไปครับนู่นครับ แล้วดูก็โอ้โหขากลางเลยครับ ดึง ยืดต่อยครับ เต็มเต็มกรามครับ โอ้โหดีว่าหัวไปโดนเชือกเส้นที่หนึ่งพอได้ save ตัวเองลงไปบ้างครับเปี้ยงเข้าไปครับนุ่นยางกันฟันหลุดไปนู่นครับ แล้วหัวไปกัน โอ้โหดูครับ ดูท่าหล่นครับ ยางกันฟันมีกระเด็นออกจากปากดึงนะครับจิ้มเปี้ยงเข้าไปครับนู่นครับ แล้วดูก็โอ้โหขากลางเลยครับ ดึง ยืดต่อยครับ เต็มเต็มกรามครับ โอ้โหดีว่าหัวไปโดนเชือกเส้นที่หนึ่งพอได้ save ตัวเองลงไปบ้างครับเปี้ยงเข้าไปครับนุ่นยางกันฟันหลุดไปนู่นครับ แล้วหัวไปกันร่วงลงไปครับ
มันบู๊ซะเหลือเกินนะฮะ โอ้โห มันกดดันครับผม แต่ สุดยอดจริง ๆ เลยครับ And your winner
นี่แหละครับ Knockout สวยๆของเด็ดมวยเดือดครับในรูปแบบของซัดกันแหลก
by way of technical knockout, Red Corner.
เพชรเมืองชนสุสาครมวยไทยครับเอาชนะน็อกกาเบรียลเปเรล่าในยกที่3